สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหาส้มสังน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไอคิวจนเหี่ยว คิวหากันนอนลาพี่น้อง เห็ดยังกินเนาะ พอไอคิวเห็ดยังกินเนาะ
สบายดีพี่น้องเราสิก้อยหอยพี่น้องเอ้ยนึ่งข้าวพร้อม
โอ้เพิ่นนึ่งข้าวพร้อมพี่น้องเห็ดสู่สร้างกินว่าซั่น สู่คนมาเทคานเฮือนซอยเนาะเพิ่นเห็ดสู่เพิ่นกิน เอาใส่กันซ้ำมาติเฮ้ยเอากันซ้ำมาใส่เอา
นึ่งข้าวเฮ็ดกินสู่ช่างกินพี่น้อง ตอนเที่ยง <laughs> บ่ทันเที่ยงดอกแต่ว่าเฮ็ดไว้กินตอนเที่ยง จังน้อยสร้างเพิ่นพักเที่ยงเฮาก็
หอยอันหอยโข่งเด้อพี่น้องหอยปากกวางบ่แม่นหอยสาลี่เนาะ
ก้อยหอย
แม่น
ให้น้องคำเป็นคนก้อย
อ่ะให้น้องคำบ่ คิดว่าพอไอคิวสิก้อยให้สู่เพิ่นกิน ยังบ่เคยลองฝีมือเลยนี่
บ่อยากลองฝีมือ
<laughs>
น้องคำเป็นคนลองเลย
ให้อันน้องคำอยากน้องไอคิวไงพอไอคิวหนึ่งขาวพี่น้องเอ้ย เอาลูกสองคน ให้พอ
คิวรับแล้ว
แม่น ตอนนี้ก็ไอคิวก็รับไปแล้ว
หอยอันหอยปักกัว หอยปักกัว บ่แม่นหอยเชอรี่เด้อหอยปักกัว
ได้เติบบ่
หอยเชอรี่ หลายเติบ
เมื่อคืนนี่ก็ก้อยกินอยู่เนาะเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่ก็กินก้อยหอย
แม่น
แซ่บพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย คิวตื่นแล้ว กำลังปรุงแต่งอาหาร <laughs> กำลังปรุงอัน ก้อยหอย กำลังใส่ข้าวคั่วแป้งนัว
ใส่ข้าวคั่ว
เตรียมซิมรสชาติ
มะนาว
ฝีมือน้องคำพี่น้องว่าสิแซ่บส่ำใด
สวัสดีเด้อพี่น้อง มะนาวใส่
น้องคำเลยแซ่บได้แต่เก่า แต่เก่าเลยแซ่บแซ่บฝีมือน้องคำ
เป็นนัวพี่น้อง
ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้ ใส่หลายนัวหลาย
มันจังไงมันจังให้มันหล่นไป
จึงนัวหลาย
ให้มันหล่น
น้องคำเฮ็ดกินแซ่บพี่น้องเอ้ยรับประกันเลย
น้ำปลากันนะเฮ้ยน้ำปลากระเบิด
ที่แนวมืดแล้วบัดนี้
น้ำปลากระเบิดแล้ว
นี่ขวดหนึ่ง
ได้บาทเงินกระเบิดนะ ปลาแล้วเนาะ หอมบัน อ้าวอันนี้ก็เบิดเลย โอ้ มีแต่แน่บอกพ่อพี่น้องเอ้ย เหลือใจดี มีแต่แน่เบิดค่ะนี่ พอได้กุ้ง พอได้กุ้ง
แล้วบาดนี้ยังก็บ่ครบ สิแซ่บอยู่บ่บาดนี้
มันจะมาอย่างกิน เอาขวดกันใส่แม่นี่แกพักเดี๋ยวเราไปล้างผักก่อนแป๊บนึง ผักหอมค่ะ งามอยู่นะเว้ย
อืม
ไปกินข้าวพี่น้อง
หอมเสริม
เห็ดกินข้าว เห็ดไปสู่ปู่กินกัน ถ้าเราสิถากินไง ส่องมึงดู ถากินซะก่อนสิ แต่เรา
แม่ครัวพี่น้องโอ้ย แม่ครัวคนงาม ทั้งงามทั้งเฮ็ดกินแซ่บได้
แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข้าวคั่วกับบักพริกนะคะเอาใส่กันนะ อยู่กันสองคนพี่น้องเอ้ยเงียบๆแบบสิแหละ
ทั้งงาม เจ้าน่ะทั้งงามทั้งเฮ็ดกินแซ่บเลยเจ้าน่ะเฮ้ย
กระฝากเบิ่งผักส้มหน่อยเด้อ
เฮ้ย เจ้าน่ะทั้งงามแล้วก็เฮ็ดกินแซ่บ
ตัวจังซั่นที่ผมข่อยกับบริวีลายมือนะ <laughs> ผมกับบริวีลายมือเลยสิว่า
มื้อใดเจ้าสิมาบรรณาการ
น้องโมโห ข่อยยังเมื่อยข่อยยังไปใส่สโลมอยู่เลย
จะเมื่อเขา จะเมื่อเขาก็ เขากินข้าวบ่แซ่บคันจะเมื่อปลานะ
เขาว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเฮือนครัวให้ซอยสุพัง บ่ได้มีไผอยู่เลยหนึ่งเขาไว้แต่หายมาเฮาเขามาเลยหก เขาก็เลยมาเก็บกวด พอได้แจ็คหน่อยนะพอไผกันยากเวียกไผก็บ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยไม่หลายเด้อพี่น้อง ที่เบิ่งหกหูหกตาก็ขอโทษไม่หลายเพราะว่า เฮ็ดแนวใดน้องคำก็ยากลูกคือแนวนี้แหละ ที่พูดงานมีเวลาไว้เพราะว่ามีคนเอาให้อันนี้แบบ ผัวเฮ็ดเวียกแบบ เอาลูกลูกกับปีนข้างล่างข้างล่างอยู่ ลูกก็ไปเป็น แล้วแล้วไปชิมมันดู แล้วเลยนี่
ซิมบ่นี่ มาซิมหน่อย
เป็นอะไร
อย่าพาเอาที่บ่ทันหยำที่ว่าเป็นแนวใด บ่ทันกินซ้ำบ่ทันรู้รสชาติซ้ำ ถามว่าเป็นแนวใดเลย
เอาหอมใส่บ่
ฮอด
ฮะ
แซ่บเนาะ
แซ่บบ่
พอดีแซ่บพอแล้วพอแล้ว
พอนะ
สุดยอดสุดยอดป๊าดเอ้ย เมียข่อยทั้งงามทั้งให้กินแซ่บได้แพงดิ
โอ้ยมันสั่งว่า
ให้รางวัลเด้อ
รางวัลคืออะไรฉันไม่มีตังค์ให้เธอ
เสียรางวัล
สวยขาวกันแบบนี้พี่น้องเลย
สวยขาวสวยขาว
สวยข้าวก่อนสวยข้าวก่อน
มีลุงอ่อนกำลังสวยขาวอุ้ยเห็ดไวๆพี่น้องปุ้ยแซ่มขนาดเลยเก่งอะไรปุ้ยเห็ดไวขนาดเป็นคล่องแคล่วขนาด
ต้องแค่ไว้ลูกสาวหน้าก็ต้องใส่ขาวเป็นต่อ
เป็นตะเลี้ยงลูกเลี้ยงพวกกลุ่มอยู่แล้วนั่นนี่ไวนะ เพิ่นเก่งได้พี่น้องเฮ้ย
เป็นอย่างนั้นเนาะพี่น้องเนาะใช้กับเป็นของคนอย่างนั้นเนาะสวยขาว
เว้าหยอกพี่น้อง เว้าหยอกกันไปกันมานี่พี่น้องเอ้ย คันว่าก็บ่ได้หัว
ใส่ขาวมาซ่าเอาให้มาไว้บอก
เขายิน
คนกินพอประมาณพี่น้องเอ้ยในขาวนะให้ได้มา
คนกินบ่หลายดอก
คนกินน้อยเดียว มื้อหนึ่งนะ
มาข้าวมื้อละสองถ้วย
ถ้วยบางทีก็มาถ้วยเดียวกับสองมื้ออย่างในเบิด มีใครกิน น้องคำเอาลูก อยู่สองคนกับ ก็ได้คอยกินคือกัน
เมื่อวานยังบ่ได้กินข้าวจ้ะ
กินไปมากันแล้ว
เมื่อวานข้าวเครื่องติดยังบ่หมด
แม่ อุ่นเขาแต่เขาเย็นละ
มื้อนี้ก็มาสองถ้วย กุ้มมื้อแลงได้มาสองถ้วยแล้วเลย ฮอดมื้ออื่นเช้า เปิดแน่ผมมาสองถ้วย สองคน
จะลดเนาะ
กินสามคาบสามคนสามคาบติบเดียวบ่เบิด
ต้องน้ำพ่นและพี่น้องซานนั่น ต้องน้ำพ่นซาน
เนาะ น้องน้ำพลเพิ่นสานเองอันนี้ก็
เป็นว่าบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ซานเอา
เพิ่นไปอันเก็บเอาอัน
ไปรับจ้างเขาแล้วก็ซื้อเอามา
ไปรับจ้างแล้วก็เอาอันเอาเสือกอันนี้มาแล้วก็
แม่
แถวห้านขายส่งอันที่เขาถิ่มเด้
ซื้อมาซาน
คออันเขา แล้วคออันเขาแล้วก็มาสาน แนวอันช่วยเขา ได้เซย เป็นไดเฮ้ย แซ่บ
มาละ
ปะ
ปะป้าดเว้ย จะมาเบิ่งลูกกับไพ่
โอ้
ปะ
ไอ้พวกหนึ่งขาวพี่น้องคือไพ่ไม่หมอเพิ่นเนาะ
กับไพ่แม่หมอ ลูกให้ได้เลย เห็นอะไรจ้ะ
ลูกรับแล้ว
สวัสดีพี่น้องอีกรอบพี่น้อง
ไว้พี่น้อง
อีกรอบหนึ่ง
สวัสดีพี่น้อง
มากินก้อยหอยเหมือนกัน
ฮักก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นกันเนาะ
ก้อยหอย
ก้อยหอยแม่ก้อยหอยกับอันทอด
ไก่ทอด
ไก่ ไก่ทอด
ทอดไก่
ไก่ทอดทอดไก่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
แม่ ยามาได้ไหมกินแล้ว กินแล้ว
ฮ้อน
ทอดอากาศร้อนแฮะ
เป่าซะก่อน ฮ้อน วางสดเลย
สดรส กับทอดไก่
ตัวหอยกับผักกระโดด
แม่
ผักกระโดดหน้า
เอ็กเป็นอะไรบ้างทอดไก่เอาอยู่
นี่ของแซ่บๆ อันนี้ใบบักสะตอเลยเนี่ย
งานบ่อ่ะ
ใบบักสะตอ
ในตอนเย็นนะ ฮอดแบบนี้อ้าวเฮ็ดนะ
สร้างคนหนึ่งเมื่อบาท
มันกินข้าวอยู่เฮือนอดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยสั่งเพิ่น เพิ่นเอาขาไก่เมื่ออันหนึ่งบ่ เมนูเฮ็ดสู่สร้างกินกับพี่น้องเอ้ยก้อยหอย เอาฟิวกับหวน ไปกินข้าวอยู่คลองเด้เนาะ มาเนี่ยไปสอนกุ้ง ก็แต่กี้นะ
ผักแล้ว
แม่ ปีนี้เป็นยากไอคิว ปกติลงลอยน้ำคลอง กินข้าวอยู่ หัวดอน แล้วก็โดนสดๆพี่น้องเอ้ย เก็บมาแต่ต้นมันไง แล้วก็โดนน้ำแบบบ่คมเนาะ หอยก็สดๆเลยหอยกัน
เขาก็ฮ้อนคนก็ฮ้อน
งามเขาก็ฮ้อน
อากาศก็ฮ้อน
เขาก็ฮ้อน
ตัวมอนผสมเมา โอ้ย ก้อนปลาอาบน้ำ
เขาว่าเอาเฮ็ดผัวกินนะ เนาะ จะไปหาอยู่ยังวะ อยู่น้องหวาน
อากิน
จะไปหาอยู่ เอาละพี่น้องคลิปนี้น้องคำคือแต้มลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายเด้อ พบกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
นะคะ
ป๊าด
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เต็มคำ
อากาศกะฮ้อนเขากะฮ้อนเขากันเนี่ย
แซ่บแฮง กินอ่างพี่น้องก็ ของแซ่บ